สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งหกสอง อี พี นี้เป็น อี พี สาม เสื้อนิตติ้งถักจากคอขยายลายค่ะ ข้อมูลใน อี พี สาม จะถักต่อจาก อี พี สอง นะคะ อี พี สาม เราจะถักแถวที่ เก้า ถึงแถวที่ สิบแปด ตามผังลายนะคะ ผังลายจะลงไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ เรามาดูวิธีถักแถวที่ เก้า เวลาถักพี่เมย์จะถัก เก้า ต่อกับ สิบ นะคะ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แบบนี้นะคะ ทีละคู่ ทีละคู่ แถวที่ เก้า ลายมันจะเริ่มโดยการที่ถักนิดสามตัวค่ะ นิดหนึ่ง นิดสอง นิดสาม yarn over นะคะ นิดสองตัว แล้วมันจะมาถึงตรงลายกลาง ลายกลางก็จะเป็นลาย purl ลาย knit แล้วก็ลาย purl เวลาเราถักนะ พยายามลองลองหัดปล่อยไหมสองมือดูค่ะ มือขวาก็ได้มือซ้ายก็ได้นะคะ อ่ะ พอมาทางด้านนี้ ถัก purl เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปกลับด้านค่ะ มันก็จะเป็นการถัก knit สอง yarn over จบด้วย knit สามตัว หนึ่ง สอง สาม ปล่อยไหมสองมือได้ มันจะเป็นประโยชน์กับตัวเราเอง เมื่อยข้างขวาก็เปลี่ยนเป็นข้างซ้ายนะคะ แถวที่สิบ เราเลื่อน marker นะ พอเลื่อน marker เสร็จแล้ว แถวที่สิบ เริ่มโดยการถัก knit สองตัว knit สองตัวเสร็จแล้ว สองห่วงต่อมา ตัวนี้ เค ทู together ถัก knit yarn over ถัก knit มาถึงลายกลาง ลายกลางจะเป็นลาย purl knit back purl ด้านซ้ายก็จะเป็นลาย knit yarn over knit ตอนนี้ก็จะเป็น S K P S K P เสร็จแล้วจบด้วย knit สองตัว เวลาจบลายมันจะมาอยู่ตรงนี้พอดี มันจะถูกขั้นอย่างนี้พอดี อันนี้ลายมันจะชนกันเห็นไหมคะ แล้วพอมาถึงแถวที่สิบ มันจะแบ่งตัวนี้พอดี เพราะฉะนั้นตอนที่ถักนับจำนวนห่วงให้ดีค่ะ อันนี้เป็นแถวที่เก้ากับแถวที่สิบ ต่อไปเป็นแถวที่สิบเอ็ดกับแถวที่สิบสองนะคะ แถวที่สิบเอ็ดเริ่มโดยการที่ถัก knit เค ทู together yarn over knit three ลายกลางนะคะ ลาย purl knit back ลาย purl มาฝั่งทางด้านซ้ายเป็น knit three yarn over จบด้วย S K P แล้วก็จบด้วยลาย knit อันนี้เป็นแถวที่สิบเอ็ดเลื่อน marker เสร็จแล้วจะเป็นแถวที่สิบสอง แถวที่สิบเอ็ดคุณก็ถักวนนะคะ ถักวนไปตามจำนวนของลายทั้งหมดสิบสองครั้ง แถวที่สิบสองนะคะ เวลาถัก เริ่มโดยการที่ถัก เค ทู together knit two yarn over knit two ลายกลางเป็นลาย purl knit back purl ด้านซ้ายเป็น knit two yarn over knit two จบแถวโดยการที่ถัก S K P สังเกตลายที่เป็น S K P นะ มันจะเริ่มเห็นเป็นลาย เป็นลายใบไม้ แล้วตรงนี้จะเริ่มขึ้น ตรงที่เป็นช่องตรงลายใบไม้ค่ะ แล้วเวลาขึ้นอันต่อไปนะ มันก็จะเริ่มโดยการที่ถัก เค ทู together ลายมันก็จะชนกันพอดีแบบนี้ ถ้าจำนวนห่วงคุณลงตัวนะคะ ลายมันจะชนกันพอดี อันต่อไปก็จะเป็นลาย knit two knit two เสร็จ yarn over ก็ knit two ถักซ้ำไปทั้งหมดสิบสองครั้ง แล้วก็ไปถึงลายกลาง วิธีถักแถวที่สิบสามนะคะ สิบสามมันจะมาต่อด้วยสิบสี่นะ สิบสามเริ่มโดยการที่ถัก knit ห้าตัวค่ะ knit สอง knit สาม knit สี่ knit ตัวที่ห้า yarn over นะคะ ถัก knit ถัก purl knit back ถัก purl ถักลาย knit yarn over จบด้วยการถัก knit ห้าตัว สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ลายมันจะลงตัวพอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนห่วง จำนวนห่วงแต่ละ แต่ละชุดลายค่ะ มันจะต้องลงตัว ไม่มีขาดไม่มีเกินนะ ต่อไปแถวที่สิบสี่ เราจะทำปุ่มตัวนี้ ปุ่มเม็ดข้าวโพด แถวที่สิบสาม คุณถักตามที่พี่เมย์ถักให้ดูแล้วถักวนรอบนะคะ แล้วมันจะมาชนกับแถวที่สิบสี่ พี่เมย์จะถักให้ดูสองแถวที่มันชนกันนะ แถวที่สิบสี่นะคะ เวลาเริ่ม เริ่มโดยการถักนิดก่อน ลองเปลี่ยนใหม่ไปด้านซ้าย นิดสี่ตัว สอง สาม สี่ เค ทู together เค ทู together คือนิดสองห่วงพร้อมกัน พอนิดสองห่วงพร้อมกัน ต่อไปลาย นิดนะคะ ลายนิดเสร็จแล้ว yarn over yarn over purl ตรงเนี้ยมันถัก purl ไม่ได้เห็นไหม มันต้องหมุน หมุนแบบนี้ หมุน yarn over นะคะ แล้วมันถึงจะถัก purl ได้ อ่า อย่าลืมนะ yarn over เป็นการเพิ่มห่วง yarn over purl เสร็จแล้ว ต่อไปถักเม็ดข้าวโพด เหมือนเดิมใช้สองทับศูนย์ เม็ดข้าวโพดนะคะ เอาจากห่วงตัวนี้ ถักโซ่ก่อน โซ่สาม ถัก double crochet ลงไปในช่องโซ่ ทั้งหมดสามรวมโซ่เป็นสี่ สอง double crochet หรือลาย F พอหนึ่งคอนะคะ แล้วแต่จะเรียก แทงตรงข้างบนของโซ่สาม ดึงห่วงผ่านออกมา พอผ่านออกมาเสร็จแล้วนะคะ ย้ายห่วงตัวนี้เข้ามาในไม้นิด ได้แล้วค่ะเม็ดข้าวโพด พอได้เม็ดข้าวโพดเสร็จแล้วต่อไปถักลาย purl purl เสร็จแล้ว yarn over ถัก knit S K P จบด้วยลาย knit สี่ตัว สอง สาม สังเกตลายนะ ลายมันจะมาถึงตรงนี้พอดี เวลาจบ ตรงจุดที่ชนกัน ถักแถวที่สิบสี่วนรอบ มันจะมีเม็ดข้าวโพดโผล่มานะคะ แถวที่สิบห้านะคะ แถวที่สิบห้าก็จะถัก knit สามตัว เค ทู together yarn over แล้วก็ knit two แล้วมันจะมาถึงตรงลายกลาง ลายกลางก็เป็นลาย purl knit back purl knit one knit two yarn over S K P จบด้วยลาย knit คุณก็ถักลายที่เป็นแถวที่สิบห้านี้วนรอบก่อนนะคะ อันนี้ของพี่เมย์ถักมาแล้วนะ แล้วก็มาชนแถวที่สิบหก อ่า ต่อไปเป็นแถวที่สิบหกค่ะ แถวที่สิบหก knit two พอ knit two เสร็จแล้วก็ K two together knit two yarn over knit one purl ตรงที่ลาย purl ตรงนี้แหละที่เราจะถักเม็ดข้าวโพด นี่นะคะ ไม่ต้อง purl นะ พอเราถัก knit เสร็จแล้วนะคะ เม็ดข้าวโพดเม็ดแรกจะขึ้นตรงนี้ ถักเหมือนเดิมค่ะ โซ่สาม double crochet สามตัว แล้วก็เป็นเม็ดข้าวโพด ดึงผ่าน ลายตรงกลาง จะเป็น knit back พอ knit back เสร็จแล้วตรงนี้เป็นลาย purl ลาย purl นะคะ เราก็ถักเม็ดข้าวโพด โซ่สาม double crochet สามตัว หนึ่ง สอง สาม ดึงผ่านออกมา ต่อไป knit นะคะ knit yarn over knit one knit two S K P จบด้วยลาย knit สองตัว แล้วเราก็ถักวนทั้งหมด สิบสองครั้งนะคะ แถวที่สิบเจ็ด ตอนนี้เรามาดูชิ้นงานนะ มันจะเต็มอยู่ในเคเบิลที่เป็นเคเบิลเส้นสั้น พี่เมย์จะเปลี่ยนเคเบิลนะคะ โดยที่จะพักไม้ knit ด้านขวาไว้ ถ้าคุณมีแบบเปลี่ยนหัวไม่ได้ ตอนนี้ก็สามารถสลับไม้ knit ได้เลยนะ พี่เมย์ไปแบบเปลี่ยนหัวได้ เราจะถอดหัวตัวนี้ออก พักด้านนี้ไว้ มันจะมีตัวงอตัวนี้ช่วยนะ แล้วเราก็ย้ายไม้ knit มาใส่เคเบิลเส้นยาว เคเบิลเส้นยาวที่สามารถใช้ได้นะคะ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช้ได้ทั้งหมด พี่เมย์ใช้ แปดสิบ แล้วแต่เรานะ พอเราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะ เรามาดูวิธีถักแถวที่ สิบเจ็ด ค่ะ สิบเจ็ด กับ สิบแปด จะต่อกันนะคะ แถวที่ สิบเจ็ด เริ่มโดยการที่ถัก knit พอถัก knit เสร็จแล้ว เค ทู together ถัก knit yarn over ถัก knit สามตัว หนึ่ง สอง สาม ตรงลายกลางจะเป็นลาย purl ดนด้านบนของเม็ดข้าวโพดนะ เป็นลาย purl ต่อไป knit back ต่อไป purl ด้านบนเนี่ยค่ะ ห่วงที่เป็นเม็ดข้าวโพด ตัดไหมลงถัก knit knit สามนะ หนึ่ง สอง สาม yarn over knit S K P knit นี่นะคะ ต่อไปแถวที่ สิบแปด ตอนนี้เคเบิลเส้นยาวมันก็จะเก็บห่วงเข้ามาในตัวเคเบิล พี่เมย์จะถักแถวที่ สิบแปด ด้วยเคเบิลเส้นยาวนะ ต่อเลยนะคะ เราลองป้อนไหมนะ ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้นะคะ ถ้าเป็นทางซ้าย ลายก็จะเริ่มจาก เค ทู together knit three หนึ่ง สอง สาม yarn over knit two ไปก็เป็นลาย purl knit back purl ด้านซ้ายก็จะเป็น knit two yarn over knit three หนึ่ง สอง สาม จบลายด้วย S K P ลายตรงนี้มันจะเป็นเส้นแนวขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ อ่า แล้วถ้าเราเริ่มลายแถวลายชุดต่อไปชุดที่สอง มันก็จะเริ่มในการที่ถัก เค ทู together แล้วก็ knit three เราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูตอนที่จำนวนห่วงทั้งหมดมันเข้ามาอยู่ในเคเบิล ลายมันจะชนกัน อันนี้เป็น เอส เค พี อันนี้เป็น เค ทู together เราก็จะถักจนเคเบิลไอตัวที่เป็นเส้นสั้นมันหลุดออกไปนะคะ อันนี้ยังอยู่แถวที่สิบแปดนะ เอส เค พี นี่ค่ะ จำนวนห่วงทั้งหมดมันจะเข้าไปอยู่ในเคเบิลเส้นยาว แล้วก็อันนี้เป็นเคเบิลเส้นสั้น เราก็จะถอดเอาหัวแม่นิดออกมา ทวนเข็มนาฬิกา แล้วก็จุดที่เราพักห่วงไว้ตรงนี้ เราก็ถอดไอ้ตัวที่พักออก ทวนเข็มนาฬิกา ตอนที่ใส่แม่นิดเข้าไปก็ตามเข็มนาฬิกา ต้องใช้ตัวงอตัวนี้ช่วยนะ สนใจแม่นิดที่เป็นเป็นเปลี่ยนหัวได้ก็แจ้งพี่เมย์ได้นะคะ พี่เมย์มีเพื่อนจำหน่ายแล้วก็สามารถแนะนำคุณได้ค่ะ ตอนนี้จำนวนห่วงทั้งหมดมันจะเข้าไปอยู่ในเคเบิลเส้นยาว พี่เมย์ใช้แปดสิบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคอเสื้อ คอเสื้อตรงนี้เราจะเก็บทีหลังนะ เพราะว่าเวลาเราถักเราก็ถักออกมาเป็นเป็นลายเรียบร้อยเลย เราเริ่มเห็นลายแล้วนะคะ ลายมันจะค่อยๆขยายออก เราจะถักตามผังลายไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ถึงแถวที่สิบแปดแล้วนะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะคะ เราจะมาถักแถวที่สิบเก้าถึงแถวที่สามสิบสอง ถ้าคุณต้องการดูผังลาย ผังลายพี่เมย์ลงไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ถ้าดูคลิปนี้ผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอนะคะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณสามารถตามไปดูข้อมูลได้เลย ลิงก์ที่พี่เมย์ลงไว้เป็นลิงก์ที่ปลอดภัยนะคะ เป็นลิงก์ของ YouTube กับเว็บไซต์ของพี่เมย์เอง ลิงก์อื่นพี่เมย์ไม่ได้แปะไว้ให้นะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้ง่ายๆสองช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่งสนับสนุนพี่เมย์รายเดือน โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade ค่ะ คุณจะได้ชมคลิปก่อนใครหลังจากที่พี่เมย์ตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกวิธีหนึ่งใต้คลิปนะคะ ทุกคลิปเลยจะมีปุ่ม Super Thanks จะเป็นรูปหัวใจนะคะ คุณสามารถกดแล้วก็ให้รางวัลพี่เมย์ได้ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ